สวัสดีครับผม Pae Syndrome ครับเย้วันนี้นะครับผมได้ทำการถ่ายรูปรวมนะฮะกีตาร์ไม่ทั้งหมดนะฮะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันเพราะว่าไม่เคยเอามารวมเยอะกันขนาดนี้เลยนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าแค่ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างบนเนี่ยแม่งก็เยอะชิบหายแล้วฮะถ้าเอารวมทั้งหมดเนี่ยทั้งไปเล่นทั้งสอนทั้งเอาไว้ลูกค้าซ้อมเนี่ยมันจะโคตรเยอะเลยฮะ <laughs> แต่เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาละครับอันนี้ก็คือกีตาร์ส่วนตัวของผมนะครับซึ่งเซตนี้ผมจะไม่ค่อยได้ให้ใครได้ใช้งานร่วมกับผมเท่าไหร่นะฮะก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะฮะ มีแบบ BC Rich Schecter อะไรอยู่นะนี่ครับนี่ Schecter BC Rich Baracuda ใช้หมดเลยนะฮะ Lavish ก็มีนะฮะ Lavish Gibson เนี่ย ซีต้าจีนก็ใช้นะฮะ นี่ Ibanez นะฮะ นี่ก็ Ibanez Schecter คือผมเป็นคนค่อนข้างใช้หลากหลาย ยี่ห้อนะฮะแล้วก็ หลากหลายราคาด้วยนะครับไม่ใช่ใช้แต่ของ แพงอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้แต่ของถูกอย่างเดียวนะฮะก็ค่อนข้างปะปนกันไป จริงๆก็เล่นได้ทุกแบบนะฮะนี่ก็จะเป็นพวกโซนแบบเบสแล้วนะฮะก็มี Epiphone มี Burny ด้วย Burny Hide Squier นะครับ Epiphone Baracuda Sterling นะฮะ Epiphone Warwick Rock Bass อะไรอย่างนี้ ข้างก็มี หลากหลายอยู่นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น Schecter นะฮะพวก Schecter เป็นหลัก นะครับ นี่ ทัสนะฮะอันนี้ก็เป็นโซน Gibson นะครับ นี่โซน Gibson ก็จะเป็นพวก SG เพราะว่าผมถนัดโซนนี้นะฮะก็จะมี SG เยอะหน่อย จะมี Washburn นอนแอ่งแมงอยู่นะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็โอ้มันค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ มีวันนี้นะฮะ <laughs> นี่เป็นโซน Gibson นะครับหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่า มาถ่ายให้ดูกัน นะฮะประมาณนี้ฮะถ่ายยากนิดนึง ประมาณนี้ นะครับ นี่ นะฮะเห็นแล้วเฟี้ยวฟ้าวจริงโอเค วันนี้ไม่มีอะไรครับแค่ถ่ายคลิปไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะฮะโอเคฝากกด Subscribe ที่ช่องผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วติดตามคลิปใหม่ๆได้เรื่อยๆนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้